จะเกิดอะไรขึ้นหากผมมีคําสั่งแอดมินที่สามารถเสกของได้ไม่จํากัดใน99คืนในป่าไม่ว่าจะเป็นไม้เหล็กหรือสร้อย คือไม่จํากัดผมจะสามารถสร้างฐานขนาดใหญ่ตั้งแต่วันแรกได้ไหมซึ่งผมต้องบอกเลยว่าในช่วงท้ายของคลิปเนี่ยผมมีของเล่นใหม่ๆให้ดูด้วยและก่อนที่จะเริ่มคลิปกันก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็บอกจํานวนวันที่น้องๆเนี่ยสามารถเอาชีวิตรอดได้น,นานที่สุดด้วยละ่ะเอาละ่ะไปรับชมคลิปกันเลยดีกว่าครับเดี๋ยวก็อ่นฟังทางนี้ใครกาลังเล่นโรบักหักโรบักของคุณกําลังจะหมดหรือต้องการหาร้านเติมเกมดีๆผมขอแนะนําร้านเติมโค้ดเกมร้านบริการเติมเกมมือถือและเกมออนไลน์ที่ให้บริการมานานกว่า5ปีตอนนี้เนี่ยเขากำลีี่เเติกดูถยยววา เพียงถึง600บาทแถมเป็นโลบักแท้อย่างแน่นอนปลอดภัยสะดวกสุดๆแถมยังมีโค้ดไอเทมเกมพิเศษอีกมากมายไอเทมเด็ดๆวางจาหน่ายด้วยนะของดีของลิมิเต็ดหาที่อื่นไม่ได้ง่ายๆไ,ไปจัดกันได้เลยฮะนอกจากนี้ทางร้านยังมีบริการเติมเกมอื่นๆใ,ให้เติมอีกเพียบไม่ว่าจะเป็นเกม Rv Free Fire PUBG และเกมอื่นอีกมากมายอย่าลืมทักเพจเติมโค้ดเกมกันด้วยละ่ะบริการไวใส่ใจลูกค้าการันตีความปลอดภัยอย่าลืมใส่โค้ด t g a n t h 2 5เพื่อรับส่วนลดพิเศษลิงอยู่ใต้คลิปนะครับไปเติมกันเอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยเรา นะซึ่งต้องบอกเลยว่าผมเนี่ยมีทรัพยากรไม่จํากัดนั่นเองครับและดูเหมือนว่าผมเนี่ยจะมีกลอก17ด้วยนะซึ่งผมก็ไม่ค่อยเข้าใจว่าทําไมผมมีกลอก17แต่เอาเป็นว่าผมเนี่ยมีของไม่จากัดแต่แม้ว่าผมจะมีของที่มันไม่จํากัดผมยังจําเป็นที่จะต้องตัดไม้เพราะว่าผมเนี่ยต้องเอาอะไรนะต้องเอาไฟก่อนเนาะซึ่งเดี๋ยวเราเนี่ยรีบไปเอาไฟกันเลยดีวยกว่านะครับผมเข้ามาแล้วมันจะมืดเร็วจังเลยอะ ถ้านะหากว่าวันแรกของพวกเราเนี่ยมีทรัพยากรที่ไม่จํากัดเนี่ยเราจะไปช่วยเด็กทําไมวะเนาะผมคิดว่านะเดี๋ยวเราคาบของกันเลยดีกว่านะครับซึ่งอย่างแรกนะผมว่าผมน่าจะคาบเอาของที่แบบเราสามารถมีน้ํามันได้ไม่จํากัดนะนี่วางไว้เลยครับโอ้โหมีน้ํามันได้ไม่จํากัด <laughs> โอ้ยคือวันที่หนึ่งมีเจ้าเครื่องคุดเจดาะน้ำมันแล้วมันบ้าหรือเปล่าเฮ้ย เอ้ยโอยเจ้ากวางเจ้ากวางออกมาดูแนละ้วคุณผู้ชมนะโอ้โหถ้าผมมีเครื่องอันนี้เสร็จปุ๊บผมเอาอะไรดีอะผมเอาอันนี้ได้ไหมฮะเฮ้ยเอ,เอาให้หมดเลยได้ไหมเนี่ยติดทอชไปเลยฮะติดทอชไปเลยโอ้โหนี่ติดไปเลยนี่อันนี้ติดไปเลยซึ่งในเมื่อมันเป็นช่วงกลางคืนอยู่ผมคิดว่าเราเอาเตียงให้หมดก่อนดีกว่านาะเราจะได้แบบก้าวข้ามวันไปแบบรวดเร็วแล้วนั่นเองนะนี่ฮะนี่โอ้โหคุณผู้ชมดูเตียงของเราดิเรามีเตียงสีเตียงละ แล้วผมก็คิดว่านะผมอยากจะได้แบบในเมื่ออาหารเนี่ยผมขี้เกียจออกไปหานะครับเอาแปลงสัก20อันไปเลยนะนี่ฮนะคุณผู้ชมวันแรกถ้ามีวันแรกแบบนี้ผมก็เอานะครับคุณผู้ชมนะถ้ามันจะโหดขนาดนี้เนะี่ยอ่ะโอ้โหวางไปเลยวางไปเลยนี่วางไปเลยโอ้โหวางไปเลยดูดูดูด,ดูถ้าผมจะมีส่วนอาหารใหญ่ขนาดนี้นะวางไปเลยครับไม่ต้องซีเรียสวางไปเลยวางไปเลยนี่วางไปเลยนี่เหมือนผมมีพลังแอดมินอยู่ในมือเลยนะน้องๆนี่วางไปเลย อมีหม้อเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราไปเก็บอาหารสักหน่อยละกันนะมันจะมีใครบ้างวนะ่าที่แบบมีวันแรกแล้วแบบอะไรนะเราได้หม้อทันทีเลยอะซึ่งอันนี้ต้องบอกมันเป็นเวอร์ชั่นแซนด์บ็อกซ์เนาะมันเป็นเหมือนการทดลองแต่ก็ไม่เป็นไรครับถือว่าเรามาเล่นแล้วกันนะนี่โอ้โหในไหนผมก็มีปืนนะคุณผู้ชมนะผมมีปืนก๊อกก๊อก,ก17เนะ็น่ะเดี๋ยวเราจะลองยิงเจ้ากระต่ายดูล้วกัน โอ้โหโอ้โหอ้แม่งโคตรแรงระหว่างนี้เนี่ยผมจะสร้างกำแพงดีไหมเอาไอ้เจ้านี้ไปก่อนเลยนี่กล่องกล่องกระสุนปืนดูสิว่าซื้อกระสุนปืนได้ไหมเอ้ยเอ้ยเราซื้อกระสุนปืนได้ครับคุณผู้ชมนะซื้อกระสุนผมเพิ่มไหมเหมือนว่ากระสุนผมน่าจะเพิ่มอยู่นะดูสิอ่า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 กระสุนผมเพิ่มไหมอ่าอ่าเฮ้ยนี่นี่นี่กระสุนผมเพิ่มกระสุนผมเพิ่มเฮ้ยเฮ้ยคุณผู้ชมเฮ้ย โอ้โหถ้าผมมีของไม่จํากัดกระสุนผมก็จะไม่จํากัดนั่นเองคนระับคุณผู้ชมฮะนี่เออเออโอ้โหผมบอกเลยถ้าเจ้ากวางมานี่ผมแบบน่าจะสา,าดกวาดกระสุนใส่นะคุณผู้ชมนะเดี๋ยวเราเอาฝัางไว้อย่างนี้ดีกว่าอ่ากดมันนี่เลยโอ้โหทางเข้าเป็นทางเข้าหน่อยอนีเ่เป็นทางเข้าเป็นทางเข้านี่คุณผู้ชมครับดูดิทางเข้าแบบนี้เลยนะ เผื่อถ้าแบบพวกมันจะเข้ามานะครับอเอาแบบนี้แล้วก็แบบนี้ทางเข้าทางเดียวเนาะแบบนี้ไปก่อนแล้วผมก็คิดว่าเราน่าจะแบบเอากำดักมาด้วยนะครับเผื่อพวกพวกคนเถื่อนเน่ยหรือพวกลทัทธิเนี่ยมันจะมากันนั่นเองฮะเราจะทําให้แบบมันเข้ามาในนี้ยากสุดๆเลยนี่วางกำดักไว้ตรงนี้เลยข้างในนี้นี่วางไว้นี่ติดไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ซึ่งตอนนี้เราก็ล้อมฐานของเราด้วยกำแพงไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะผมก็คิดว่าแค่นี้เนี่ยก็น่าจะพาเราเดี๋ยวอเอาชนะได้แล้วจริงๆนะคุณผู้ชมนะดูดิฮะเป็นวันที่6ที่ค่อนข้างที่จะหนาแน่นเลยใช่ไหมแล้วเราก็มีปืนด้วยนะครับเอ้ยในนึสสุดอาหารของเราเนี่ยก็มานะเกิดมาแล้วครับก็กดเข้าไปเลยกดเข้าไปเลยโอ้โหอ่ะทำอาหารทำอาหารอู๋อะไรวะเนี่ยนี่คือ โอ้อ๋อเกนเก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 โคแรกอีกทางนี้ค anyway. รับ400เมนะคุณผู้ชมนะเดี๋ยวเราจะวิ่งไปดูก่อนลวกันในป่านี้แบบรู้สึกว่าต้นไม้มันเยอะนะเฮ้ยถ้าจะเปนมันมีเครื่องอะไรอยู่ตรงนี้มั้งฮะฮะ c o u t l e s s Experiment ทำไมมันไม่อยู่ตรงนี้นะเอ้แล้วแต่ฮะนี่ยิงไปเลยยิงไปเลยนี่อหตัวหมกก็เปิดเรงโคดีแล้วจเ็มันมีถังถังไฟตรงนี้บอกเลยว่าแบบโ ผมว่าอันนี้น่าจะโคตรดีเลยนะคุณผู้ชมนะแต่ชิบหายแล้วผมจะวิ่งเจอพวกแคมเด็กไหมอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับนะวิ่งไปยิงไปเลยนี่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 มาเนี้ยมาเนี้ยมาเนี้ยอออย่าซ่าครับอย่าซ่านะครับนี่ยิงไปเลยฮะนี่อย่าซ่านะครับคนที่มีเปิร์นนะครับอย่าซ่าคนที่มีเปิร์นนะอ่ามันอยู่ไหนวันนี้เอ้ยมีพวกหมีด้วยนะครับยิงหมีไปเลยเปิร์นโอ้โหเปิร์นโคตรดีนะครับน้องๆฮะดูนี่ดู โอ้โหมีย uh ังไปไม่รอดนะครับมียังไปไม่รอดนะฮะขอหน่อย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 เออขอหน่อยขอหน่อยเอ้ยนี่นี่นี่เราเจอแล้วเอ้ยแต่เราเจออันที่สองนี่ยิงไปเลยอันที่เป็นหมีอะอันที่เป็นหมีอันที่เป็นหมียิงไปเลยครับยิงไปเลยเฮ้ยได้กุญแจแล้วอฮ้ยหมาไล่หมาไล่หมาไล่นจะตายไปซะตายไปซะเราจะไาช่วยเด็กเด็กหมาป่าใช่ไหมอ่าโอเคเราไาช่วยเด็กหมาป่าครับเด็กหมาป่ามานี่ก่อนเลย เดี๋ยวเราไปกันก่อนเลยดีกว่านะครับนะน่าจะมือแล้วเดี๋ยวเราวิ่งกลับไปก่อนแล้วกันวิ่งไปเลยโอ้มีหมีมีหมีช่างมันเถอะเดี๋ยวเราวิ่งกลับไปก่อนโอ้ยมาเลยจังเลยชิบหายแล้วผู้ชมโอเคชิบหายแล้วมันมาได้ไงมันเกิดต่อหน้าผมเลยอะบ้านนะวิ่งแล้ววิ่งแล้วเอ้ยนี่ไงยิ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 งโอ้โหแม่งอะโอ้แถวนี้มันมีของไหมเนี่ย ไม่เป็นไรเราน่าจะวิ่งหนีได้อยู่นะเหมือนว่าเราจะวิ่งไวกว่างนะครับเอ้ยซึ่งแน่นอนฮะนี่ครับเรากลับมาถึงฐานเป็นที่เรียบร้อยเราก็เอาเด็กมาปล่อยแมงเลยนี่เด็กคนแรกนะครับเด็กคนแรกมันไม่ใช่มันไม่ควรเป็นเด็กนี้ที่ว่าระหว่างตอนนี้เนี่ยเป็นช่วงกลางคืนนะครับเราก็จะขยายฐานของเราโดยการใส่เจ้าสิ่งนี้เข้าไปเนาะอย่างนี้ใช่ไหมนี่ฮะนี่่าจ,จะเป็นแบบนี้แหละถ้าแบบมันโดดเข้ามาเนาะอม ขยายไปก่อนแล้วกันนี่แต่ฐานเราก็เสร็จไปไปด้วยนะครับโ,โหดูดิดูด,ดิเสร็จไปนหน่อยหนึ่งนะครับเดี๋ยวซึ่งเราเราขอซุปหน่อยขอซุปขอซุปเดี๋ยวเราแบบออกไปช่วยเด็กเหมือนเดิมดีกว่านะซึ่งผมไม่รู้ว่าเด็กตอนนี้เนี่ยมันอยู่ไหนนะครับนะเดี๋ยวเราไปหาดูกันดีกว่า แต่แน่นอน,นครับปืนคู่กายคู่ใจผมเนี่ยเรายังเหลือกระสุนอีกตั้งเยอะตั้งแยะเลยจริงๆเนี่ยมันมีคลาสตั้งหลายคลาสเลยนะคุณผู้ชมนะมันมีตั้งแต่พวกคลาสเจ้าพวกกวางเาไปถึงแบบพวกคลาสแบบหลายคลาสมันฟรีหมดเลยเผื่อน้องๆนีลยอ,อ,อ,อยากไปเล่นกันนะครับต้องบอกว่าของโคตรดีนะแล้วเหมือนว่าผมจะเจอแล้วนะครับซึ่งยิงไปเลยนะยิงไปเลยพวกหมาป่าม,มามา,มาเลยฮนะยิงไปเลยยิงไปเลยนี่โอ้โหเป็นการช่วยเด็กที่แบบอื้มสุดยอดไปเลยนะ มาเอ้ยมีของอย่ใงนี้ด้วยเดี๋ยวเราเปิดทีบเลยดีวยกว่าผมก็ไม่รู้หรอกว่าเราจะเปิดทีบทําไมนะครับแต่ในเมื่อเรามีทรัพยากรที่ไม่จํากัดแล้วเนี่ยก็เปิดๆไปเถอะมาเด็กมานี่เลยหมาหมาอะไรของมึงเนี่ยอะเออเออเออเดี๋ยวไม่เป็นไรวันนี้เราช่วยเด็กนะแล้วเราเอาเด็กกลับไปอยู่ในฐานของเราแล้วกันนะครับแล้วเราทํายังไงต่อเดียเดี๋ยวผมจะกดกระสุนไม่จํากัดเพิ่มเติมแล้วกันนะนี่ช่วยเด็กอีกคนหนึ่งได้ละกดกระสุนไม่จํากัดเอาไปเลยผมผม,ผมคลิกกัรวๆแล้วเนี่ย คือตอนนี้ผมคลิกรัวๆแบบคลิกเยอะมากเลยนะคุณผู้ชมนะคลิกเยอะมากๆเลยครับผมอยากรู้ว่ากระสุนผมคลิกไปเนี่ยผมจะได้กระสุนเท่าไหร่กันนะ348โอ้โหก๊อกของเราชิวๆเลยนะแบบเนี้ยอ๋อเดี๋ยววันนี้จะมีพวกคนป่ามันบุกมาในฐานผมนะเดี๋ยวเราจะอยู่ฐานแล้วก็กันสักหน่อยแล้วกันเดี๋ยวค่อยออกไปตามหาเด็กพรุ่งนี้เนาะโอ้ยทำไมมันมีหีบแดงอยู่ตรงนี้ด้วยอ่ะเปิดเปิดเอ้ยได้อะไรเอ้ยได้เลเซอร์ได้เลเซอร์โอ้โหกวางไล่ผมกวางไล่ผมกวางไล่ผม เดี๋ยวเรารีบกลับที่แคมป์ไฟก่อนกลับไปที่แคมป์ไฟซึ่งเรามีเลเซอร์นี่หว่านี่ไงที่ไงนี่ไงนี่ไง,ไงยิงไปเลยยิงซ้ำไปเลยครับโอ้โหเรามีเลเซอร์อืผมว่านะไหนพวกนี้มันจะมาทำอะไรที่ฐานของเราเนี่ยอันนี่ไงจะมาทำอะไรฐานของกูวะซึ่งเราเหลืออีแค่เด็ก2คนเนาะอ่าเดี๋ยวเราไปเปิดหานเลยดีกว่าพก็ต้องบอกว่าฐานของเรานี่แบบจริงๆเราสามารถทำให้แบบแน่นหนากว่านี้ได้นะแต่แบบผมว่าเอาแค่นี้ก่อนโอ้โหมีอีกเอนี่ออนี่ไง เจอปืนกลโอ้โหเหตุผลนะว่าทำไมอ่ามันถึงแบบมีแต่ลูกโม่ให้เรานะครับเพราะว่าถ้ามันมีปืนแบบนี้เนี่ยผมว่ากวางแม้แต่กวางอ่ะมันก,ก,ก็ก็น่าจะไม่รอดนะแ <c oughs> ม้แต่กวางก็น่าจะไม่รอดนะครับอ๋อเอ้ตรงนี้มีหีบแดงหีบแดงมาเยอะจังเลยอะ่ะเปิดได้อะไรดีบ้างโอ้โหปืนเลเซอร์แคนนอนเลเซอร์แคนนอนเรามีอยู่แล้วมันว่าผมจะเจออีกที่หนึ่งนะครับนะแต่เีวมื่อผมเจออีกที่หนึ่งผมก็จะทําการแบบคาด ทุกอย่างที่ทิ้งให้หมดเลยอ๋อยิงไปเลยยิงโอ้โหโอ้โหรัวๆมียังทําอะไรไม่ถูกอ่ะคุณผู้ชมคิดดูดินี่อ่ะยิงไปเลยทําอะไรไม่ถูกใช่ไหมฮะทําอะไรไม่ถูกก็ตายไปอ่าอ่าน,นี้ดิ้นดิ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 นดิ้นดิน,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 นี่อ่ะ,ออะอนี่้นดิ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 ้อดิ้นดิ้ดิ้นดิ้นดนดิ้นดิ้นดินดิ้นดิ้นดิ เด็กอ๋อ oh, ไม่ใช่เด็กหมาสิเด็กหมีโครลาล่านะครับแต่เด็กคนแรกนี่เรายังช่วยไม่ได้หรือเปล่าลหรือว่าเด็กคนที่สองอะยังหาช่วยไม่ได้เลยนะกลับมาที่ฐานเป็นที่รเรียบรอยนะซึ่งก็บอกว่าใช้เวลาเดินทางนานนิดหน่อยนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยผมก็เลยได้ใช้คำสั่งแอดมินเนี่ยในการเสกเอ่า M16AC นะครับจะเห็นเลยว่า M16 AC เอนี่ยอยู่ตรงนี้นั่นเองครับน้องๆครับนี่ฮนะคุณผู้ชมนี่เอาไ่ใช่ดิ M4A1 ี่นะครับต้องบอกว่าเป็นปืนที่ค่อนข้างที่จะเทเทลยนะในใ9คื นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือแบบมี RPG ด้วยนะครับ <c oughs> มี RPG ด้วย <c oughs> เฮ้ยแม่งมี RPG ด้วยว่ะโอ้โห่99คืนในป่าจริงๆเลยโห่99คืนในป่าครับ99คืนในป่าแล้วคุณผู้ชมแนละ้ว <c oughs> เดี๋ยวเราจะลองลองดูหน่อยแล้วกันอ่ะนี่ไงนี่ไงนี่ไงยิงไปเลยเดี๋ยวคุณผู้ชมฮนะดูนะครับ99คืนในป่าเนาะอ่ะนี่ฮะนี่โอ้โห ก้าสิบเก้าคือในป่าโดยการใช้ RPG นั่นเองครับแต่ไม่เป็นไรเรายังมี M 1 6นะครับอ่ะอ่ะยิงนี่ไงนี่ไงนี่ไงโอ้โหบอกแล้วว่าพวกอะไรที่อยู่ในป่าเนี่ยน่าจะไปรอดอย่างแน่นอนฮะเดี๋ยวเราจะทำการเคลียร์ป่านะครับ M 1 6 A4 ครับรีวิว M 1 6บหนะคุณผู้ชมนี่ฮะจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อในเอ่อสิบเกคืนในป่าเนี่ยมีปืน M 1 6นะครับนี่ครับเป็นแบบนี้นะครับเขาก็เลยต้องเอาปืนพวกนี้ออกไปนะคุณผู้ชมละนี่ไงนี่ไงนี่ไง 99คือในป่าหมีอะ่ะมันต้องแบบโดน RPG สักหน่อยนะคุณผู้ชมนะเราจะลองยิงหมีนั้นดูครับยิงไปนี่ไงโอ้โหไม่ไม่ตายครับไม่ตายไม่ตายนะคุณผู้ชมนะหมีมันถึกจังเลยอะ่ะยิงพื่ก็ไดนี่ไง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 สำหรับวันนี้เนี่ยก็น่าจะมีเพียงเท่านี้แหละคุณผู้ชมนะเราช่วยเหลือเด็กแต่เราอาจจะช่วยได้ไม่ทั้งหมดก็ ั้างวันไปนะครับคุณผู้ชมนะไม่ผมไม่รู้ว่าทำไมอีกเตียงหนึ่งมันหายไปไหนแต่เราช่วยเด็กได้ทั้งหมด3คนอีกคนหนึ่งเนี่ยผมหาไม่เจอนะเพราะว่าผมวิ่งทั่วป่าแล้วแล้วผมรู้สึกตอนนี้ผมขี้เกียจแล้วจริงๆผมก็อยากจะลองปืน M16 อะไรให้มากกว่านี้นะครับรวไปถึง r p g นะก็นั่นแหละฮะสำหรับวันนี้เนี่ยก็น่าจะมีเพียงเท่าน,นี้นะครับเดี๋ยวอนาคตผมจะดูว่าผมจะลองเล่นดูว่าผมสามารถทำอะไรที่มันแหวกแนวได้มากกว่านี้ไหมหรือใช้แบบพวกคำสั่งแอดมิน ในการเสกของอะไรต่างๆออกมานะครับก็หวังว่าจะทำอะไรให้มันสนุกว่ากว่าน,นี้เนาะสำหรับวันนี้นะีก็จะมีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ